สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็ยังเจอปัญหาที่ลงปลั๊กอินแล้วแต่ยังไม่สามารถเปิดใช้ได้เหมือนเดิม ซึ่งจากครั้งก่อนที่ผมเคยอธิบายการแก้ปัญหาเบื้องต้นไปแล้ว แต่มันก็ยังมีบางตัวที่ยังแก้ไม่ได้ครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาที่มันลงลึกกันไปอีกนิดนึง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมารู้ถึงปัญหาของมันก่อนว่ามันเกิดจากอะไร ทั้งๆทที่เราก็ติดตั้งได้สำเร็จ แต่ทำไมเราไม่สามารถเปิดใช้ได้ ซึ่งไอ้ปัญหาที่ว่านี้มันมาจากฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งครับ ไอ้ฟังก์ชันที่ว่านี้ก็คือไอ้ตัวที่ใช้ป้องกันมัลแวร์ ซึ่งมันมีมาตั้งแต่ใน โอ เอส El Capitan นั่นเอง จนมาถึงฟัง โอ เอส ปัจจุบันนะครับ ไอ้ฟังก์ชันที่ว่านี้มันชื่อว่า System Integrity Protection หรือตัวย่อของมันก็คือ เอส ไอ พี นะครับ ไอ้ตัวป้องกัน malware นี่แหละที่เป็นตัวไปจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงตัวปลั๊กอินของเรา มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถเปิดได้ หรือบางทีมันก็ขึ้นว่า Failed Validate นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการ Restart เครื่องกันก่อนนะ เพื่อจะเข้าสู่โหมด Recovery แล้วก็จะทำตามขั้นตอนนะครับหลังจากเราสั่ง Restart แล้วก่อนที่ตัวหน้าจอจะเปิดขึ้นมา ให้เรากด Command ค้างไว้พร้อมกับตัว R นะครับ Command R ค้างไว้นะครับ จนเห็นโลโก้ Apple แล้วก็ Progress Bar ก็ปล่อยมือได้ ก็จะเป็นการเข้าสู่โหมด Recovery หลังจากเข้าสู่หน้านี้ให้เราไปที่เมนูด้านบนนะครับ ตรง Utility แล้วก็ไปที่ Terminal จากนั้นให้เราพิมพ์คำสั่งที่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วกด Enter ไปเลยครับ หน้าจอจะแจ้งว่าได้หยุดการทำงานของ เอส ไอ พี ไว้เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการ Restart กลับมาได้เลยครับ หลังจากทำการ Restart แล้วให้เราลองเปิด Logic ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Preference แล้วก็เลือก Plugin Manager นะครับ จากนั้นให้เลือก Plugin ที่เราเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ด้านล่างตรงมุมซ้าย กด Reset and Rescan Selection แล้วรอสักครู่ครับ ให้โปรแกรมมันทำการสแกน หลังจากที่ Logic ทำการสแกน Plugin แล้วนะครับ หน้าจอจะแสดงผลเป็นหน้าต่างขึ้นมา ถ้าขึ้นคำว่า pass ก็ไม่มีคำว่า fail ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ด้านหลังจะเขียนว่า successful จบครับใช้งานได้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ